สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะก็มาพูดกันต่อนะคะสำหรับความหมายอัศวินเหรียญนะคะในหัวข้อ เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าน้องๆหัดดูไพ่แล้วได้ไพ่อัศวินเหรียญอย่างนี้นะคะแล้วถามว่าเขากลับมาหรือเปล่าคือจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถือว่ากลับมานะคะแต่ว่าเขาอาจจะใช้ใช้เวลานานกว่าจะกลับเป็นเพราะว่าอาจจะนึกอยู่ว่าแบบเอ๊ะกลับมาดีไหมกลับมาแล้วจะมี feedback อะไรยังไงแต่ต้องบอกว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะในความเป็นจริงแล้วเวลาดูดูไพ่ยิปซีเนี่ยถ้าเวลาดูแล้วโดยส่วนใหญ่เรื่องของตรงที่ถ้าถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าโดยส่วนใหญ่นะคะไม่ค่อยปรากฏไพ่อัศวินเหรียญน้อยน้อยมากเลยเออลืมไปว่าเอกสารที่ประกอบในการบรรยายก็โรแมนติกทารอตนะคะคือที่ว่าน้อยเป็นเพราะว่าไพ่อัศวินเหรียญน่ะตั้งแต่คบกันก็ไม่ค่อยเลิกแล้วนะคะคือดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยขึ้นเรื่องตรงที่ว่าเออเขาจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเวลาคบกันเนี่ยปัญหาที่ว่าจะทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไปแล้วกลับมามันมีไม่ค่อยเยอะไพ่อัศวินเหรียญน่าจะเป็นไพ่ที่แบบเหมือนกับว่าพอคบกันแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปดังนั้นในเรื่องเกี่ยวกับการเลิกกันเนี่ยคือดูเหมือนว่าน้อยมันมันมีได้ไหมมันก็มีได้มันก็มีได้แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นโดยส่วนใหญ่ที่ประสบการณ์เจอนะคะจะเป็นในลักษณะตรงที่แบบเออจะมีแฟนไหมแล้วขึ้นไพ่อัศวินเหรียญอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าแฟนเป็นคนลักษณะที่แบบเชื่อถือได้ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเขาเขาจะกลับมาไหมอาจจะใช้เวลานานแต่ก็กลับมาเป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเอาให้ชัวร์จริงๆว่าเราไม่ปฏิเสธเขาไม่หน้าแตกแน่ๆถ้ากลับมามันเหมือนกับเขาก็อาจจะใช้ระยะเวลาพูดคุยดูทีท่าเราไปเรื่อยๆว่าเราปฏิเสธหรือเปล่าถ้าเราปฏิเสธเขาก็อาจจะไม่มาโดยตรงที่ว่าถ้ามาในตอนแรกก็อาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรให้เห็นว่าเป็นพิเศษแต่จะทำในลักษณะตรงที่ว่าทำคล้ายๆเดิมปกติหรืออะไรประมาณนั้นนะคะแต่อย่างที่บอกว่าโดยส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยเจออัศวินเหรียญในเรื่องตรงที่ว่ากลับมาหรือเปล่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะปรากฏเป็นไพ่ใบอื่นมากกว่าดังนั้นในอัศวินเหรียญเนี่ยถ้าถามว่าจะกลับมาไหมก็ยังต้องยืนยันว่าใช้เวลานานน่ะถ้าเกิดว่าใครฟลุกได้นะแต่ถ้าเกิดว่าหัวกลับเนี่ยถ้าเกิดอัศวินเหรียญหัวกลับก็ต้องบอกเลยว่าคือไม่รับกลับมาดีกว่าเป็นเพราะว่าถ้าอัศวินเหรียญหัวกลับถามว่าเขากลับมาไหมคือกลับมาแล้วนี่กลับมาแล้วจะเป็นแบบเหมือนเป็นเจ้านายเราจะรู้สึกเหมือนเป็นทาสเลยเป็นเพราะว่าถ้าเกิดรับกลับมานั่นมันหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะเราต้องฟังเขาหมดนะคะเขาจะไม่มีความคิดอะไรที่จะให้ เราแบบเหมือนกับเขาไม่มีความคิดอยู่เลยว่าเราเป็นมนุษย์ที่เราจะสามารถเสนอความคิดเห็นหรืออะไรได้ประมาณนั้นคือโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นอัศวินเหรียญหัวกลับเนี่ยจะหัวโบราณมากเขาคิดว่าเขาเป็นผู้นำความคิดเห็นของเขาถูกต้องที่สุดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปง้อถ้าสมมุติว่าเราอยากได้เขากลับมามากเลยแล้วเราไปง้อคือเราต้องรับเลยนะว่าแบบอารมณ์เหมือนกับ เราต้องเป็นทาสในเรือนเบี้ยต้องฟังทุกอย่างของเขาแล้วก็ทำตามสิ่งที่เขา เอ่อพูดหรือเสนอแนะมานะคะดังนั้นถ้าเป็นไพ่อัศวินเหรียญหัวกลับเนี่ยคือเขากลับมาเขาอาจจะต้องการเรานั่นแหละแต่เขาจะมีความเห็นแก่ตัวมากว่ากลับมาแล้วเขาก็ต้องการให้เรากลับมาแต่เราต้องเป็นแบบที่เขาต้องการ เปลี่ยนแปลงให้เราเป็นตามที่เขาต้องการคือดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าหัวตั้ง ก็ถือว่ากลับมานะคะแต่ถ้าเกิดหัวกลับหัวกลับก็กลับมาเหมือนกันแต่แนะนำว่าอย่ารับกลับเพราะว่าชีวิตจะมีแต่ความเดือดร้อนมากกว่านะคะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะความหมายไพ่หัวตั้งแล้วก็หัวกลับสำหรับอัศวินเหรียญนะคะในหัวข้อเจ็ดสิบแปดใบคนรักเก่าจะกลับหรือเปล่าก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะคะที่สนับสนุน trendytarot นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ